ขอกอดหน่อยสิคะ วันนี้เหนื่อยไหมคะเดวิด
แค่ได้กอดแฟน ผมก็หายเหนื่อยแล้วล่ะครับ
แหม ปากหวานจังเลยนะคะ แฟนใครเนี่ย
ก็ปากหวานเฉพาะแค่กับแฟนเท่านั้นแหละครับ
ถ้างั้นคิมไม่กวนแล้วนะคะ เดวิดทำงานต่อเถอะค่ะ
ครับ คิมก็เหมือนกันนะ ตั้งใจทำงานนะ เอ้า ปิดไปตอนไหนวะเนี่ย
หมอคะ
เอ้า คนไข้ ฟื้นแล้วเหรอครับ เดี๋ยวผมให้น้ำเกลือเพิ่มนะครับ
อย่าค่ะหมอ
ทำไมล่ะครับ
คือว่า
เดวิดคะ
เอ้าคิม คุณมีอะไรอีกหรือเปล่า
คนไข้ห้อง 206 มีอาการชักค่ะ ต้องการหมอด่วน
ฮะ โอเค งั้นผมฝากคุณให้น้ำเกลือคนไข้คนนี้ด้วยนะ
ค่ะ หลับยาวขนาดเนี้ย สงสัยจะอยากหลับนานๆสินะคนไข้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดให้ เดวิดคะ เดวิด หลับสนิทเลย สงสัยจะเพลีย ดีเหมือนกัน แค่เนี้ย ก็ได้แพ้รับบาปแทนละ <sighs> ขอโทษนะคะเดวิด ที่ครีมต้องทำแบบนี้ แต่ความรักเดวิดที่มีให้ครีม มันเทียบไม่ติดกับเงิน10 ล้านที่ครีมกำลังจะได้รับหรอก
เฮ้ย คนไข้ หมอหมอครับหมอ หมอ คนไข้ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
หมอครับภรรยาของผมเขาไม่หายใจแล้วครับหมอ
อะไรนะครับ ภรรยาของคุณ เสียแล้วครับ
ไม่จริง ไม่เชื่อ โธ่ ฝัน คุณอย่าทิ้งผมไปสิฝัน ตื่น ตื่นสิฝัน
ขอโทษนะครับ ผมขอเชิญคุณหมอไปโรงพักกับผมด้วย
มีอะไรเหรอครับคุณตำรวจ
มีคนพบเห็นเข็มฉีดยานี้ในห้องพักของคุณหมอ ซึ่งสารพิษในเข็มฉีดยานี้เป็นชนิดเดียวกันกับที่เจอในถุงน้ำเกลือของผู้ที่เสียชีวิต ทางตำรวจจึงสงสัยว่า คุณหมอจะเป็น ผู้ต้องหาพยายามฆ่าคุณฝัน
อะไรนะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแกฆ่าเมียฉัน แล้วฉันมีพยานรู้เห็นอีกด้วย
พยานงั้นเหรอ ครีม
ฉันเองค่ะที่เป็นพยาน ฉันเห็นคุณหมอฉีดยาตัวนี้ลงไปในน้ำเกลือของคนไข้ที่ชื่อฝันค่ะ
ครีม นี่คุณพูดอะไร คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ผมไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นแน่นอน
เชิญครับ ให้ความร่วมมือกับทางเราด้วย ไป
จบกันสักทีนะ
<laughs> อย่าลืมค่าจ้างที่ตกลงกันไว้ด้วยล่ะ
ฉันไม่ลืมหรอกนะ เธอทำงานได้เนียบขนาดนี้ <laughs> นี่เอาไป ถ้าเธอทำสำเร็จ ฉันให้เธอเพิ่มอีก5 ล้าน รวมเป็น10 ล้าน
10 ล้าน ว่าแต่ทำไมคุณถึงอยากเก็บภรรยาตัวเองเหรอคะ
ทำไมน่ะเหรอ ก็เพื่อเงินน่ะสิ ก็ยายนั่นมีมรดกตั้ง100 ล้าน ถ้าเงินไม่มากพอ ฉันไม่กล้าทำแบบนี้หรอก น่าเสียดายที่มันไม่ตายเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ ไม่งั้นฉันไม่จ้างเธอมาทำแบบนี้หรอก
แต่ถ้าฉันโดนจับได้ขึ้นมาล่ะคะ
เธอก็อย่าทำให้ถูกจับได้สิ ไม่งั้น เธอก็หาแพะรับบาปมาแทนเธอ แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง
จริงของคุณเพื่อเงิน10 ล้าน ฉันตกลงทำก็ได้ค่ะ
อืม ดีมาก คุณนี่ เลือดเย็นจริงๆนะ ที่เลือกแฟนตัวเองมาเป็นแพะรับบาปแทนแบบนี้
ก็เพราะว่าความรักที่ฉันได้ มันกินไม่อิ่มเท่าเงิน10 ล้านไงล่ะ ว่าแต่ฉัน คุณก็เหมือนกันนั่นแหละ คุณยังกล้าวางแผนฆ่าภรรยาตัวเอง เพื่อหวังมรดกเลย
เรื่องเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ ถ้าฝันมันตายตั้งแต่ตอนที่ฉันตัดสายเบรกรถมัน มันก็ไม่ต้องมาตายเพราะยาพิษหรอก ไหน ขอดูหน้าเมียสุดที่รักของผมหน่อยสิ ก่อนที่มรดกทั้งหมดของคุณจะตกเป็นของผม <laughs> เฮ้ย ศพหายไปไหนวะ
นี่มันอะไรกัน
ฉันอยู่นี่
ฝัน
คุณตำรวจ คุณได้ยินแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่เธอยังไม่ตายเหรอ
ขอโทษนะ ที่คนอย่างฉันอ่ะ มันหนังเหนียว โชคดีนะที่เราแก่ทัน
ในน้ำเกลือมียาพิษ แย่แล้ว คนไข้ คนไข้ครับ คนไข้ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับ โถ่เว้ยไอเดวิด
คุณหมอคะ ฉันยังไม่ตายค่ะ โชคดีนะคะ ที่ฉันไหวตัวทัน ถอดสายน้ำเกลือออกก่อน ไม่งั้นฉันได้ตายแน่
นี่มันเรื่องอะไรกันครับ ผมงงไปหมดแล้ว แล้วทำไมคุณถึงรู้ว่ามียาพิษอยู่ในน้ำเกลือ
ก็คนที่เอายาพิษมาใส่ในน้ำเกลือ ก็คือพยาบาลที่เป็นแฟนของคุณไงคะ
อะไรนะครับ
ฉันรู้ว่าคุณเศร้า แต่ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาเศร้านะคะ ฉันว่า เราสองคนอะมาร่วมมือกันหาหลักฐานเอาผิดคนร้ายกันดีกว่าค่ะ
ยังไงเหรอครับ
คุณกลับไปที่ห้องก่อนนะคะ แล้วก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ส่วนฉันก็จะแกล้งตาย เผื่อเราจะได้รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้
ตกลงครับ คิมจะทำแบบนั้นไปทำไมวะ
เดเบอร์ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะอยู่เบื้องหลังการทำเรื่องชั่วๆแบบเนี้ย เงินเนี่ยมันเปลี่ยนสันดานคนจริงๆ
ขอบคุณคุณนะ ที่ทำให้ผมตาสว่าง
คุณตำรวจคะ เอาตัวพวกมันไปเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับคุณตำรวจ ฟันคุณฟังผมก่อน
ฉันไม่ฟัง
เฮ้ย
ฉันไม่ฟังคำพูดเร็วๆของคุณ เก็บคำพูดของคุณไปไว้ให้การในชั้นศาลเถอะ
เฮ้ย ปล่อย ปล่อยโถ่เว้ย
ปล่อยฉันนะ
ผมต้องเสียใจด้วยนะครับ ที่คุณต้องมาโชคร้ายเจอผู้ชายเร็วๆแบบนี้
ฉันก็เสียใจกับคุณด้วยเหมือนกันค่ะ ที่คุณต้องมาเจอแฟนแบบนั้นนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณไม่ต้องเสียใจนะ โลกนี้มีผู้ชายดีๆอีกเยอะเลย
เช่นกันนะคะ ยังมีผู้หญิงดีๆอีกเยอะบนโลกใบนี้ บางทีอาจจะอยู่ใกล้ๆคุณแถวนี้ก็ได้ค่ะ
ป้าดาป้าดาป้าดาฉันมีข่าวดีจะบอกป้าดา
หนังกี้ แหกปากโวยวายอะไรเข้ามาหูข้าไม่หนวกนะเว้ย
ฉันมีข่าวดีจะมาบอกป้านะสิ
ข่าวดีอะไรของเองวะหนังกี้
คือเมื่อกี้ฉันเดินไปซื้อของที่ตลาดมาแล้วได้ยินคนที่ตลาดเขาบอกว่าเรากำลังจะได้เงินดิจิตอลคนละ 30,000 บาทนะป้า
เงินดิจิตอล อะไรของเองวะไอ้เงินดิจิตอลเนี่ย
ก็ค่าเงินสกุลเงินในอินเทอร์เน็ตไงป้า
ใครเป็นคนให้วะ ต้องคนละ30,000น่ะ
เห็นว่าเป็นนักลงทุนบิตคอยอะไรเนี่ยแหละป้าเดือนหน้าเป็นวันเกิดเขา เขาเลยอยากทำบุญแจกเงินดิจิตอลคนทั้งหมู่บ้านเลยนะป้า
จริงเหรอวะหนังกี้มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีสิป้าป้ารีบไปบอกไอ้อุ้ยนะให้มันสมัครแอปรับเงินไว้ให้ป้าเดี๋ยวจะไม่ทันการเนี่ยฉันรีบมาบอกป้าเพราะเห็นป้าเป็นญาติฉันนะเนี่ย
เออมันจะได้จริงๆเหรอวะหนังกี้
จริงสิป้าเขาพูดกันทั้งตลาด คราวนี้แหละฉันจะได้มีเงินไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าสวยๆกินอาหารหรูๆแบบคนอื่นเขาสักที
น้อยๆหน่อยเถอะนางกี้ คิดแต่เรื่องกินเรื่องเที่ยวนั่นแหละเงินได้มาฟรีๆแทนที่จะเก็บเอาไว้ใช้ยามจำเป็น
โหป้าเงินก็ได้มาฟรีๆป้าจะไปคิดมากทำไมอะเอาไว้ไปซื้อความสุขของเราดีกว่าเฮ้ยฉันไม่คุยกับป้าแล้วฉันไปแล้วอย่าลืมให้อุ้ยสมัครแอปรับเงินไว้ให้ป้าล่ะไปแล้ว โอ้ย ใบนี้ก็สวยอ่ะ เฮ้ยใบนี้ก็สวย เปลี่ยนเป็นดูรองเท้ามั่งดีกว่า เฮ้ย ใบนี้สวยมากเลย สวยไปหมดเลยอ่ะ
กี้เปิดประตูให้ฉันหน่อย
นางน้ำว้าเข้ามาสิประตูไม่ได้ล็อก
ว่าไงเพื่อน อึ้งเลยละสิ
อึ้งอะไรพูดอะไรของแกมัวสัว
แหมอย่าทำปากแข็งไปหน่อยเลย ฉันรู้นะว่าแกตะลึงใน option ของฉันน่ะ
ฉันบอกว่าเปล่าก็เปล่าสิว่าแต่แกมาหาฉันที่ห้องอ่ะมีอะไรหรอ
คืออีก3 วันน่ะจะเป็นงานวันเกิดของเพื่อนฉัน ฉันก็เลยชวนแกมางานวันเกิดนี้ด้วย
วันเกิดเพื่อนแก อย่าบอกนะว่าเพื่อนแกคนนั้นน่ะคือเบคนที่ฉันแอบชอบอ่ะ
ถูกต้องเลยล่ะแก แกต้องไปให้ได้นะ รู้ไหมว่าเบเขาถามหาถึงแกตลอดเลยนะ
ฮะอะไรนะ แกไม่ได้หลอกฉันใช่ไหม
โอ๊ยฉันจะไปหลอกแกทำไมล่ะ ว่าแต่ จะไปหรือไม่ไป
ไปดีไปฉันไปแน่นอนอยู่แล้ว
โอเค ฉันมาบอกแค่นี้แหละ ไว้เจอกันวันงานนะ
ขอบใจนะ
เนี่ยฉันขอตัวกลับก่อนละกัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อน งานเนี้ยเป็นงานระดับไฮโซ ฉันหวังว่าแกเนี่ยคงจะไม่แต่งตัวแบบนี้ไปงานนะ ไป
โอ๊ย แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย เงินเดือนก็ยังไม่ออกด้วย แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อชุดไปงานวันเกิดเบลวะเนี่ย โอ๊ย อ๋อคิดออกแล้ว
อะไรนะ นี่แกจะขอยืมเงินฉัน30,000 บาทเหรอ
ใช่แล้วอาร์ตแกให้ฉันยืมเถอะนะฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ
ฉันให้แกยืมได้นะ แต่ว่าแกจะหาเงินที่ไหนมาคืนฉันน่ะ เงินเดือนแกแค่20,000 บาทเอง
โอ๊ยเรื่องนั้นแกไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเดือนหน้านะฉันก็ได้เงินดิจิตอลมาฉันจะคืนให้แกเอง
ฮะ เงินดิจิทัล นี่ แกคิดว่ามันได้จริงๆเหรอวะ
ได้จริงๆสิเดี๋ยวเดือนหน้าฉันคืนแกแน่นอน
ขอโทษนะกี้ ฉันให้แกยืมไม่ได้จริงๆว่ะ ฉันขอโทษนะ
เอาอาร์ต อาร์ตไออาร์ตเดี๋ยวก่อน โอ๊ย แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อชุดสวยๆไปงานวันเกิดเบนเนี่ย โอ๊ย เอาก็เอาวะ
ชิกกี้ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
นับดูว่าครบไหม
ครบค่ะ
แล้วจ่ายตรงเวลาด้วยอ่ะอย่าคิดเบี้ยวอ่ะ
ค่ะ
ไป
คราวนี้แหละ ฉันจะได้มีเงินซื้อชุดใหม่ๆ กระเป๋าและเครื่องประดับใหม่ๆ ไปงานวันเกิดเบสักที วันนี้เงินเดือนออกไปฉลองที่ไหนดีเนี่ย
แหม คิดแต่เรื่องใช้ตังค์เนี่ยไม่เคยคิดถึงเรื่องเก็บเงินหรอกนะ
คนใจแคบอย่างแกไม่ต้องมาคุยกับฉันเลย
นิกกี้ ทำอะไรอ่ะก็ระวังระวังหน่อยนะ
ทำอะไร ระวังอะไร ยุ่ง
กี้
น้ำว้า มาหาฉันที่ทำงานเลยมีอะไรอ่ะ
คืนเนี้ยเบชวนแกกับฉันอะไปปาร์ตี้ที่บ้านของเขาอะ
ฮะ อะไรนะ
ไม่ต้องตกใจไป ฉันว่าคืนเนี้ยแกได้แฟนแน่ๆ
งั้นเรารออะไรล่ะ ไปกันเลยดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วงานแกอะ
ช่างหัวงานมันเถอะนะค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้
เดี๋ยวสิกี้
หุบปากไปเลยอาร์ต
ฮันแน่ จะไปไหนเหรอจ๊ะสาว
เออ
กี้ แกรู้จักพวกมันด้วยเหรอ
ไม่ ฉันไม่รู้จักพวกมัน
ๆนี่แกอย่ามาขยิบหูขยิบตานะ เงินที่กู้เสียมาเมื่อไหร่จะคืน นี่มันก็เลยกำหนดไปแล้วนะ
แกจะพูดทำไมเนี่ย
อะไรนะกี้ นี่แกไปกู้เงินมาเหรอ แกจะไปกู้มาทำไมเนี่ย
ไม่นะไม่ใช่นะน้ำวาแกอย่าไปฟังมัน ฉันว่านะ มันต้องจำผิดคนแน่ๆ
ไม่ผิดหรอก ฉันเห็นกับตาว่าแกไปกู้เงินมา
แกว่าไงนะไอ้อาร์ต
นับดูว่าครบไหม
ครบค่ะ
แล้วจ่ายตรงเวลาด้วยอ่ะ อย่าคิดเบี้ยวอ่ะ
ค่ะ
ไป
ยายกี้ นี่แกถึงขั้นกู้หนี้นอกระบบเลยเหรอวะ
จริงเหรอเนี่ย นี่แกถึงขนาดไปกู้เงิน เพื่อที่จะได้มางานไฮโซไฮโซอะเหรอ กี้ทำไมแกกระจอกแบบเนี้ย
อ้าวเฮ้ยนางน้ำว้านี่แกกำลังด่าฉันอยู่นะเนี่ย
อ้าวก็ใช่น่ะสิ นี่ถ้าฉันรู้ว่าแกไม่มีเงินเนี่ย ฉันคงไม่พาแกไปงานด้วยหรอก นี่ถ้าใครรู้ว่าฉันมีเพื่อนกระจอกกระจอกแบบแกเนี่ย ฉันไม่ขายขี้หน้าแย่เหรอ
น้ำว้านี่แกกำลังดูถูกเพื่อนตัวเองอยู่นะรู้ไหม
ไม่ ฉันไม่มีเพื่อนกระจอกกระจอกแบบแก ขอโทษนะ แต่ฉันคงให้แกไปกับฉันด้วยไม่ได้แล้วล่ะ ขอตัว
น้ำว้าเดี๋ยวนางน้ำว้า ไอ้อาร์ต แกนี่มันไอ้
เฮ้ย คุยกันจบสักที ฉันยืนรออยู่นานแล้ว ฉันรู้นะว่าวันนี้เงินเดือนแกออก จ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้
พี่รออีกสัก2-3 วันได้ไหมเดี๋ยวฉันได้เงินดิจิตอลนะฉันจะรีบเอาไปใช้หนี้พี่เลย
นางกี้ กี้เอ้ย
ป้าดาฉันคุยธุระอยู่อ่ะ
เจอเองก็ดีแล้วข้าจะมาบอกข่าวเอง ไอ้นักลงทุนบิตคอยที่จะแจกเงินดิจิตอลอะไรของเองน่ะ มันถูกตำรวจจับไปแล้วโว้ย
อะไรนะป้า
ตำรวจน่ะเขาสืบได้ว่ามันทำผิดกฎหมายแล้วก็ฟอกเงินด้วย
แบบนี้ฉันจะไม่ได้เงินดิจิตอลแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ไม่จริงแล้วแบบนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ล่ะ
อะไรนะ นี่เองไปกู้เงินอะไรเขามาแล้วกู้ไปทำอะไร
ป้าครับ กู้เงินมาเปย์ผู้ชายนะครับ
โอ้ยหนังกี้ทำอะไรไม่คิดอีกแล้ว
คุยกันเสร็จหรือยังฮะ ยังไง เงินฉันน่ะจะได้ไหมวันนี้ ถ้าไม่ได้นะ แกโดนหนักแน่นังกี้
ป้าดาช่วยฉันหน่อยนะช่วยฉันหน่อยเถอะนะอาร์ตแกช่วยฉันหน่อยนะ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ
ยังไง
พี่จ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันเนี่ยมีอยู่แค่20,000เองจ้ะพี่
ก็มาหมดนั่นแหละ
ถ้าพี่เอาไปทั้งหมดแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวล่ะจ๊ะ
นั่นมันก็เรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉัน จะให้หรืออยากตายอ่ะเรื่องเอา
ก็ได้จ้ะ
จะโอนก็รีบโอนเร็ว
ร้อยจ้ะพี่
ก็แค่นี้ แล้วอย่าลืมส่วนที่เหลือล่ะ
หมดกันเงินฉัน
กี้เอ๋ย บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่มันได้มาฟรีๆหรอกนะเองจำไว้